เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาปลดล็อกพลังงานบางสิ่งบางอย่างกันนะฮะมันคือไก่ที่หายากกว่าเดิมอีกเห็นป่ะฮะมันคือไก่ Nether star แน่นอนฮะเราสามารถเอาผลผลิตจากไก่เนี่ยฮะมา craft ลักษณะคล้ายแบบนี้แล้วเราก็จะได้ Nether star เฮ้และในขณะเดียวกันฮะเราก็จะมาปลดล็อกเหรียญที่แพงที่สุดภายในเกมด้วยเช่นกันฮะมันคือเหรียญอันนี้ฮะ Netherite coin ซึ่งใน1เหรียญ Netherite อันนี้ฮะมูลค่ามันสูงมากนะฮะสูงขนาดไหนฮะมีค่าเท่ากับวับ49เหรียญเพชร ซึ่งถามว่ามันเยอะไหมนี่ฮะเราจะต้องเอาเหรียญ diamond เนี่ยฮะมาอัดบล็อกลักษณะคล้ายแบบนี้นี่ฮะเหรียญ diamond เท่านี้เท่ากับเหรียญ Netherite เท่านี้ ดังนั้นฮะเรามาเริ่มความบ้าคลั่งนี้กันต่อเลยแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเริ่มเลยติดนิ้วฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับไปครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นซีรีส์โลกนี้มีแต่ไก่กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรคลิปนี้ฮะเราจะมาเลี้ยงไก่ที่ราคาแพงมากๆฮะเขาเรียกว่าแบบเป็นไก่ที่ว่าเรารอคอยแบบมานานแสนนาน <laughs> มันนานขนาดนั้นเลยหรือเปล่านั่นแหละฮะไก่ที่เราจะเลี้ยงฮะมันคือไก่ผู้นี้นี่เองฮะมันคือไก่อันนี้ฮะไก่อันนี้ฮะ นั่นแหละฮะมันคือไก่ Nether star ฮะเพราะว่าราคามันแพงมากเข้าใจป่ะแล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยฮะเราสามารถเอา Nether star เนี่ยฮะมาแลกเป็น2 Diamond Coin อย่างเงี้ยก็ได้ด้วยเช่นกันซึ่งแน่นอนฮะเป็นของดีเราได้เวลาระเบิดฟาร์มไก่เก่ากันดีกว่านะฮะอันดับแรกฮะเดี๋ยวเรามาลื้อฟื้นนิดนึงนี่ฮะยังจำฟาร์มไก่นรกตรงนี้ของเราได้อยู่ใช่ไหมฮะที่แบบปอกแปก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 เนี่ยฮะผลผลิตคือมันก็เยอะใช่เป็นผลผลิตที่ดี เป็นผลผลิตที่ดีนะฮะแต่ปัญหาคืออะไรมันเกะกะเข้าใจป่ะแล้วเราจะต้องเลี้ยงไก่ในปริมาณที่เยอะมากๆแล้วมันก็หนวกหูนะฮะแล้วมันก็แหลกดังนั้นฮะเดี๋ยวเอาขออนุญาตอัดบล็อกเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะ นะฮะเราจะเก็บบล็อกอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะระเบิดตุ้มฟาร์มไก่อันนี้ทิ้งกันโอเคป่ะฮะเราไม่ต้องการฟาร์มไก่อันนี้แล้วนะฮะมันหนวกหู ผลผลิตเยอะจังนั่นแหละฮะมันเสียเวลาที่ต้องแบบมานั่งทำอะไรลักษณะประมาณคล้ายๆอย่างนี้ไงแล้วแบบเนี่ยมีไก่กี่ตัวก็ไม่รู้เหมือนกันดังนั้นฮะได้เวลาเคลียร์ไก่กันดีกว่านะฮะปับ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 
A few moments later.
โอเคฮะความเงียบสงบเริ่มมาหาเราเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราอาจจะเก็บไก่ ไอ้เจ้าเนี่ยนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะฮะเนี่ยฮะเราจะเก็บไว้สักประมาณ5ตัวพอแล้วนะไอ้เจ้าไก่แล่เหลืองวิเศษ ไอ้เจ้าเนี่ยฮะซึ่งไก่เราก็จะเก็บไว้สักประมาณเท่าเนี้ยพอแล้วจะเก็บอะไรเยอะแยะใช่ป่ะไอ้เจ้าลูมินเนี่ยฮะมันทำอะไรได้อีกเนี่ยซึ่งมันก็ใช้ในการ โอเคฮะมันจำเป็นอยู่นะฮะไก่พวกนี้จำเป็นอยู่ดังนั้นเราก็จะเก็บเอาไว้ตรงนี้ฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะคือไก่อันนี้เนี่ยฮะมันจำเป็นอยู่แต่ว่าเราจะต้องย้ายไปที่อื่นแต่ว่าไม่ใช่ในคลิปนี้ฮะในคลิปนี้ฮะเราจะมายุ่งกับ Netherite กัน <laughs> ดีนะเนี่ยไม่เอาแบบลาวาราดไก่ทิ้งหมดนะฮะโอเคฮะดังนั้นก็เก็บไก่เอาไว้หน่อยก็เป็นเรื่องที่ดีนะเอาอีกสักประมาณนิดหน่อยแล้วกันเอาออกมา โอเคส่วนไก่ที่เหลือขี้เกียจรออ่ะปิ้งสดเลยแล้วกัน <laughs> ปิ้งสดเลยแล้วกันโอ้รุนแรงทารุณกับไก่นะฮะไก่ผู้มีประโยชน์กับเราโอเคฮะช่างเขานะฮะนะอันนี้ของยังไม่หมดอีกนะเนี่ย ออกมา คราวนี้ฮะเรามาแอบดูกันนิดนึงฮะว่าไอ้เจ้าไก่ Nether star เนี่ยมันทำยังไงซึ่งไก่ Nether star เนี่ยฮะหน้าตามันก็จะแบบเอ๊ะมีความสวยงามใช่ป่ะฮะ Nether star สวยงามจะตายนะฮะเรามาดูไก่กันดีกว่าซึ่งไก่เนี่ยฮะผสมได้โดยการใช้ไก่ Netherite นะฮะแล้วก็ไก่ ghast นั่นเองซึ่งไก่ Netherite เรามีไก่ Netherite อยู่แล้วนะฮะไม่ใช่ไก่ Netherite อยู่ไหน ไก่ Netherite อยู่นี่ดังนั้นฮะเราจะเอาไก่ Netherite เสียงหายขอโทษเอาไก่ Netherite ผสมกับไก่ ghast นะฮะดังนั้นไหนดูซิเราเอามาสัก2ตัวแบบนี้นะฮะแล้วเรามีไก่ ghast อยู่ดังนั้นฮะเราก็จะเอาไก่ ghast ออกมาแบบนี้นะฮะแล้วก็ค่อยๆผสมอย่างถูกต้องโดยการคลิกขวาแบบนี้นะฮะแล้วก็แบบนี้ โอเคฮะตัวนี้ก็จ้องหน้ากันแล้วก็อีกตัวอีกคู่หนึ่งฮะก็ผสมกันแบบนี้แล้วเราก็ได้ไก่เอ๊ะไม่ไก่ Nether star ยังไม่ได้อ๋อโอเคฮะก็ใช้เวลากันอีกยาวนานนะฮะส่วนไก่ตัวนี้นี่2ตัวนี้ไร้ประโยชน์นะฮะ <laughs> นี่ฮะลูกไก่มีประโยชน์นะฮะเอามาปิ้งกินครับมีประโยชน์มากซึ่งจากตรงนี้เนี่ยฮะเรามี cooldown ในการผสมพันธุ์อีกประมาณ200วินาทีเนี่ยฮะอีกประมาณ185วินาทีดังนั้นฮะเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งเมื่อไก่พร้อมผสมพันธุ์แล้วฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ อยากจะถามตัวเองเหมือนกันฮะว่าไอ้เจ้ากล่องพวกนี้เนี่ยฮะเมื่อไหร่มันจะเป็นระเบียบสักทีเนี่ยดู <laughs> มันอยู่มานานแสนนานเหมือนกันนะฮะนั่นแหละฮะเดี๋ยวสักวันเราจะมานั่งเคลียร์กันฮะแต่ว่าไม่ใช่คลิปนี้โอเคป่ะฮะอันนี้ฝากไว้ก่อนและนี่คือซากไก่นะฮะที่ว่าอยู่ระหว่างการผสมพันธุ์เพื่อให้มันได้ไก่ที่ดีที่สุดนะฮะจริงๆพวกนี้น่าไปโยนลงเตาทีเดียวเหมือนกันนะแต่ขี้เกียจนะฮะฝากไว้ก่อนฝากไก่ไว้ก่อนไก่เยอะเกินกินไก่จนจะเป็นเกาอยู่แล้วความเดิมจากตอนที่แล้วฮะเราก็ search Google ให้เห็นแล้วนะฮะว่ากินไก่เยอะไม่ได้ทำให้เป็นเกานะฮะแต่คนที่กินไก่ คนที่เป็นเกาแล้วกินไก่เงี้ยอาจจะแบบปวดข้อปวด อะไรอย่างนี้ได้นะฮะถ้าเกิดกินไก่แล้วปวดก็หยุดกินซะแค่นั้นนะฮะแต่กินไก่เยอะไม่ได้ทำให้เป็นเกานะฮะเรา search Google เรียบร้อยฮะเฮ้สาระมีอยู่จริงโอเคฮะระหว่างนี้ฮะเราก็สามารถผสมเพิ่มเติมได้ยังไม่ได้นะฮะอันนี้ตัวนี้ผสมได้เราก็ผสมตัวนี้ไปก่อนนะฮะโอเค Nether star ไม่ Nether star Nether star ไม่ได้อ๋อ โอเคฮะผสมเพิ่มเติมเย่แล้วมาดูสิฮะว่าเราจะได้ Nether star หรือเปล่า ไม่พา Update เพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันฮะผมได้ไปทะเลาะกับอยู่ไหนแล้วล่ะอ้าว item หายแป๊บหนึ่งนะฮะเรานี่โอเคฮะผมได้ไปเตรียม item มาเพิ่มเติมอีกอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือในการ craft ขั้นต่อไปเนี่ยฮะเราจำเป็นที่จะต้องใช้นี่ฮะมาดูตรงนี้นิดนึงนะฮะตรงนี้นี่ฮะเราจำเป็นที่จะต้องทำ crafting table tier 3นะฮะซึ่งวิธีการ craft มันก็แบบ เห็นป่ะฮะคราวนี้วิธีการ craft แน่นอนฮะมันจะต้องใช้ Sun Ultra ถูกต้องป่ะฮะแต่คราวนี้ถ้าเกิดสมมุติเราไปขั้นถัดไปฟึบเนี่ยเห็นป่ะฮะมันจะต้องใช้สีฟ้า2อันนั่นก็หมายความว่ามันต้องใช้ Sun Ultra 2อันซึ่งใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรช่างมันเอาเป็นว่าจริงๆในคลิปนี้ฮะใช้ Sun Ultra อันเดียวเนี่ยฮะพอแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเรามาทำตัว craft เลยแล้วกันนะฮะแล้วมันจะต้องใช้ไอ้เจ้าแร่แปลกๆสีม่วงๆอันนี้ด้วยเหมือนกันม่วงๆชมพูเนี่ยฮะไอ้เจ้าแร่แปลกๆอันนี้เนี่ยฮะมัน craft ยากมากนะฮะถ้าเป็นไปได้อย่าไป craft นะฮะขี้เกียจเห็นป่ะฮะมันเอ๊ะมันก็ไม่ยากนี่ว่ะมันยากตรงที่ว่าเราจะต้องมานั่งเก็บก้อนเมฆไอ้เจ้าสีฟ้าอันนี้โอเคป่ะฮะค่อยว่ากันซึ่งตอนนี้ฮะเรามีโต๊ะ craft ขั้นสีเหลืองแล้วถูกต้องป่ะฮะซึ่งขั้นตอนต่อไปฮะนี่เห็นป่ะฮะสีเหลืองปุ๊บต่อไปก็คือสีฟ้าดังนั้นไหนมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าฮะซึ่งไหนดูซิมันต้องใช้แผ่น black iron อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะฮะแผ่น black iron ทำไงฮะก็แค่เอามา craft ดังนั้นฮะเราก็มา craft แบบนี้แล้วเราก็ต้องมานั่งทำไอ้เจ้า item basic component อ่ะโอเคฮะใช้ไอ้เจ้า item สีเหลืองเอาออกมาซึ่งมันต้องใช้เหล็กจำนวนมากสบายใจแล้วฮะเรามีเหล็กอยู่ดังนั้นก็เอาเหล็กออกมาอย่างนี้ทำกี่อันฮะไม่รู้เหมือนกันฮะทำมาก่อนขั้นรายการฮะผสมพันธุ์กันต่อฮะนี่ฮะแล้วก็แบบนี้ไหนดูสิฮะเราจะได้ไก่ netherite หรือเปล่าฮะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก อ่ะผสมอีกฮะฟวาบนะฮะแล้วก็ผสมฟวาบ ใหม่เราผสมถูกปะเนี่ย netherite บวกกับไก่ ghast แล้วจะได้เป็น Nether star Netherite กับ ghast Netherite กับ ghast ก็ถูกดิทำไมมันผสมยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้เนี่ยมาเรามาทะเลาะกับโต๊ะ craft กันต่อนะฮะซึ่งเรา craft มาเยอะๆไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าเราเริ่มขี้เกียจกับชีวิตแล้วฮะขออนุญาตเลี้ยงไก่ดำเพิ่มเติมแป๊บนึงแล้วกันนะฮะคือเราจะต้องการเหล็กจากไก่พวกนี้อีกแล้วแล้วมันไม่มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้แล้วเข้าใจไหมอ่ะก็รอผลผลิตจากไก่ไปแล้วกันฮะผสมพันธุ์ไก่แล้วมาดูกันฮะโอเคฮะมาแล้ว ครับครับอ่ะดังนั้นไก่ ghast นะฮะ netherite นี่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 ไก่พวกนี้นี่เอาออกไปให้หมดก่อนเกะกะอ่ะคราวนี้ฮะเราก็จะเอาเมล็ดยัดปากไก่เยอะๆนะฮะจับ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 เอาไปเยอะๆเลยฮะแล้วก็ขยายพันธุ์แบบนี้นิดนึงนะฮะแล้วไก่อู้ดูดีไก่ Nether star สวยมากเลยฮะชึบนะฮะแล้วเราก็จะได้ไก่ Nether อ้าว
Hello there.
เอาไก่ Nether star ออกมาสิทำไมมันกลายเป็นไก่ธรรมดาล่ะปะโถ โอเคฮะตอนนี้ฮะเราก็ได้โต๊ะ craft เหลืองมาเรียบร้อยนะฮะเราก็เอาโต๊ะ craft เหลืองออกมานะฮะแล้วก็เอาโต๊ะ craft สีเหลืองอันเก่าทุบ มาแบบนี้ก่อนแล้วก็เอามา craft เพิ่มเติมเป็นขั้นสีฟ้าอ๋อ craft อย่างนี้อ๋อ diamond แล้วเพชรเรามีพอไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งนะฮะอ่ะโอเคฮะเพชรเรายังมีอยู่เฮ้ซึ่งเราก็ต้องทำแผ่นแบบนี้นะฮะแล้วก็เอาไอ้เจ้าแร่แปลกๆอันนี้มานะฮะซึ่งไอ้เจ้าแร่แปลกๆอันนี้เนี่ยฮะเราก็ได้มาจากใน dungeon อยู่แล้วก็ไม่ต้องมานั่ง craft เองให้เสียเวลาแต่ถ้าเกิดใครไม่มีไอ้เจ้าแร่ มันอ่านว่าอะไรเนี่ยสรุปแล้วมันอ่านว่า
Stratus.
ซึ่งไอ้เจ้าแร่นี้ก็อย่างที่บอกฮะเราจะต้องรวมเนี่ย1 2 3 4 5แร่6อย่างแล้วไอ้เจ้าแร่อันนี้เนี่ยฮะโอ้กาวิไทยหายากมากดังนั้นฮะอย่าหาทำ craft เองโอเคป่ะฮะดังนั้นก็นี่ฮะเรามีอยู่แล้วเอาออกมานี่ฮะเราได้มา1ก้อนนะฮะมีแค่เพียงก้อนเดียวแค่นั้นก็เอามาคู่กับไอ้เจ้า อันนี้เลยละกันฮะ โอ้ยแค่ craft ของมันเหนื่อยอะไรขนาดนี้นี่ฮะเราก็ได้โต๊ะ crafting ขั้น3แล้วเฮ้นะฮะดูสีฟ้าเหมือนจะสวยงามแต่อย่าลืมนะฮะเห็นป่ะฮะมันยังมีขั้นสูงกว่านี้อีกฮะโอ้ยข้อความ achievement เกะกะแป๊บหนึ่งนะฮะนี่ฮะมันยังมีขั้นสีเขียวอยู่เห็นป่ะฮะขั้นสีเขียวไม่พอยังมีขั้นที่เหนือกว่าอีกคือแบบ ขี้เกียจ craft อ่ะก็คือไอ้โต๊ะ craft สีเขียวอ่ะก็ craft แบบปกติไม่มีปัญหาแต่ไอ้เจ้าโต๊ะ craft สีเขียวนี้ฮะเป็นสูตร craft ของ auto crafting table ซึ่งมันก็แบบ ครับ ไป craft เองแล้วกันนะกลับมา Minecraft ปกติดีกว่าฮะ Minecraft ปกตินี่สบายสุดละเท่าไหร่3x3 ช่อง craft แค่นี้โอ้โห เมื่อกี้ไปช่อง craft เอาซะใหญ่เลยตกใจหมดเลยนะฮะอ่ะนี่โต๊ะ craft อันใหญ่หลวงของเราเย้มันก็ใหญ่มากขึ้นมันสามารถ craft พวกแบบอะไรขั้นสูงได้กลับมาเรื่องไก่ Nether Star ของเรากันต่อนะฮะเราก็จะผสมมันแล้วดูซิว่าเราจะได้ลูกไก่ Nether Star เพิ่มเติมหรือเปล่าโอเคเราได้ไก่ Nether Star เพิ่มเติมแล้วไก่ธรรมดาเดี๋ยวค่อยเก็บฮะคราวนี้เราจะต้องเอาเมล็ดยัดปากไก่อีกแล้วใช่ไหมอ่ะได้เอาเมล็ดออกมาฮะแล้วก็ใส่เข้าไปฮะซึ่งระหว่างนี้ฮะเดี๋ยวขอผสมไก่ไอ้เจ้า Nether Star ตรงนี้ให้มันเป็นไก่ผู้ดีแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งไก่ผู้ดีก็คือข้างบนตรงเนี้ยเนี่ยให้มันเป็นเลข10 10 10ให้หมดก่อนต้องผสมกันไปผสมกันมาเรื่อยๆนะฮะรอเป็นไก่ผู้ดีแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งมันเหมือนชื่อหนังเนาะหนังสันดานผู้ดี <laughs> Netflix นะฮะสนุกดีสนุกดี สาระมีอยู่จริงฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วครับ อ๋อขอโทษครับจำผิดฮะหนังชื่อสืบสันดานนะฮะไม่ใช่สันดานผู้ดี <laughs> อ๋อขอโทษ สาระจริงๆดีดนิ้วจริงๆดีดนิ้วจริงๆเมื่อกี้ดีดนิ้วปลอมๆครับดีดนิ้วฮะ โอเคฮะตอนนี้ฮะไก่ Netherite ของเรานะฮะก็เต็ม10เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะบอกเลยเป็นการเลี้ยงไก่ที่ฟินและอร่อยมากอร่อยยังไงนะเหรอฮะคือผมเอาก๋วยเตี๋ยวไก่มานั่งกินหน้าโต๊ะคอม อุ้ยโอ้โหเรามาเริ่มใส่ในพื้นที่ตรงนี้ของเรากันเลยละกันคือรู้แหละมันเป็นอะไรที่ชั่วคราวมันมีตัว craft อัตโนมัติอะไรบ้างไหนขอดูซิ มันคืออะไรอะ Ender Crafter มันคือ craft โอเคฮะมันคือการ craft ของที่ไม่ธรรมดานะฮะซึ่งเนี่ยเราสามารถอะไรอะ Nether Star ยังไม่จบ <laughs> มันมีต่อเห็นป่ะฮะอันนี้คือไก่ Nether Star ถูกต้องป่ะฮะเราสามารถเอามา craft ให้กลายเป็นอะไร Ender Star Chicken เอ๊ะ Ender Star เอาไว้ทำอะไรได้บ้างอะดูก่อนดูก่อนดูก่อนโอเคฮะมันก็เป็นสูตร craft ที่ว่าเนี่ยเอามาใช้ในการไอ้กล่องอันนี้มันใช้ยังไงนะผมลืมแล้วนั่นแหละฮะสามารถใช้ในการ craft ของวิเศษได้โอเค Ender อะไรอะ Ender Chicken อะไรคือ Ender Chicken อะ Ender Chicken มันให้ผลผลิตอะไรอะ ในไข่มังกรเหรอฮะ เอ๊ะ มันก็คือให้ Ender Pearl คิดว่าเราจะเลี้ยงกันสักกี่ตัวดีฮะเอาสักประมาณ500ตัวดีไหมเอ๊ะน่าสนใจนะอ่ะเดี๋ยวขอเลี้ยงแบบนี้แป๊บนึงนะเอากี่ตัวดีกี่ตัวติ๊กตอกติ๊กตอกคิดคิดเร็ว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 500ตัวแล้วกันนะฮะนั่นคือคำตอบฮะเราจะต้องเลี้ยงให้ถึง500ตัวนะฮะโอ้ยสบายไม่มีปัญหาไปเอาเมล็ดแป๊บเดี๋ยวเราขอขยายพันธุ์ไก่ Nether Star แป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะไม่ใช่สิฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลากินก๋วยเตี๋ยวไก่แป๊บหนึ่งครับ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะฮะไก่หนึ่งตัวเห็นป่ะฮะใช้เวลานานเหมือนกันนะกว่า item มันจะ drop เนี่ยไก่ตัวหนึ่งนี่ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ5นาทีเลยนะโอ้ขี้งกจัง
20 minutes later.
และตอนนี้ฮะยังไม่ทันจะอะไรเลยนะฮะนี่เรามีไก่เท่าไหร่กี่ตัวแล้วฮะประมาณเกือบ250ตัวหรือ300ก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละฮะก็มีปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วเราก็เลี้ยงแบบเรื่อยๆนะฮะไม่สนใจใคร <laughs> ด้วยหลักการของเถาวัลย์ปึ๊บนะฮะกระโดดขึ้นมานิดนึงแล้วก็เลี้ยงต่อเย่ๆมาดูผลผลิตซะหน่อยดิตอนนี้ผลผลิตเป็นไงบ้างฮะตอนนี้ผลผลิตโอ้โอเคมาเร็วเหมือนกันนะฮะขอ craft Nether star นิดนึงฮะ เป็นกำลังใจในการ craft นิดนึงฮะนี่ฟึบ Nether star ฮ่า จริงๆมันน่าจะแบบไม่ต้องมานั่ง craft เนาะว่าไหมฮะเอาโอเคฮะได้ Nether star เย้ไม่มี achievement อะไรนะฮะซึ่งตรงนี้ฮะเรากดรับของรางวัลแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะไป chapter ถัดไปฮะ act ที่3ฮะ chapter ที่3เย้มาดูกันฮะ chapter ที่3คืออะไรยึบนะฮะ chapter ที่3คืออะไรครับเนี่ย มันดูน่ากลัวเนาะ chapter ที่3คือเป็นพลังเหนือธรรมชาติแล้วนะฮะพวกหินวิเศษอะไรอย่างนี้ Nether star นี่เรามี Nether star ก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยนะเนี่ยอ่ะนั่นแหละเห็นป่ะฮะมันเป็นแบบพวกอะไรเนี่ย kill Warden เฮ้ ฆ่า Warden เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว เราต้องฆ่า Warden ด้วยเหรอ นั่นคือเรื่องของอนาคตไม่รู้โอเคฮะมันเริ่มจะตื่นเต้นแล้วสิแล้วก็มีไอ้นี่ฮะEnder Dragon นะฮะโลก The End โอเค มีอีกหลาย ๆ อย่างฮะที่รอเราอยู่ใน act ที่3นะฮะใน chapter ที่3แต่ว่าตอนนี้ฮะนี่ฮะเราก็เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ เลี้ยงไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะเลี้ยงไปก่อนเย่ แป๊บหนึ่งนะไก่เบียดกันตายได้ด้วยเหรอเอ๊ะ หรือว่าเพราะว่าไก่มันลงไปใน hopper อย่างนี้ป่ะมันก็เลยตายมั้ง โอเคฮะไก่มันห้ามลง hopper ใช่ไหมถ้าไก่มันห้ามลง hopper เดี๋ยวเราน่าจะมีทางออกของบางสิ่งบางอย่างแป๊บหนึ่งนะฮะใช้ไอ้นั่นใช้พรมนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าพรมมันจะช่วยได้ เรามีขนแกะไหมแล้วก็เอามา craft แบบนี้อ่ะนั่นแหละฮะเราก็ได้พรมมาคราวนี้คือยังไงอ่ะเราจะต้องทำให้ไก่กลายเป็นแบบเดิมก่อนนะแป๊บหนึ่งนะฮะไก่ทุกตัวจงกลายเป็น item เดี๋ยวนี้นะฮะมันน่าจะมีแบบกดปุ่ม shift แล้วก็ไก่ทุกตัวบรึดหายไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะฮะอ่ะโอเคแป๊บหนึ่ง สักครู่นะฮะสักครู่สักครู่สักครู่เรากำลังเนรเทศไก่ให้มันเป็น item แป๊บหนึ่งเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะมันจะได้เปล่าวะ เดี๋ยวนะคือถ้าเกิดสมมุติเราวางพรมใช่ป่ะพอเราวางพรมเนี่ยเถาวัลย์มันก็จะหายไปใช่ป่ะมันก็ไม่ได้ดิคือ item ใน Minecraft ทุกอันอ่ะมันจะต้องมีที่อยู่เข้าใจป่ะเนี่ยตัวเนี้ยมันมีเถาวัลย์อยู่ทำไงดีอ่ะโอเคฮะสงสัยจะอดวางพรมนะฮะวางพรมไม่ได้วางข้างบนแทนก็ได้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะให้ทำไงอ่ะส่วนไก่ทุกตัวฮะเดี๋ยวเราก็ ให้มันเหมือนเดิมฮะแป๊บหนึ่งนะฮะไก่ทุกตัว ปิ้ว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  <laughs> โอเคฮะไก่มันเต็มไปหมดเลยนะฮะ ให้เดานะฮะไก่มันน่าจะลงไปใน hopper แหละพอคราวนี้พอไก่มันลงใน hopper ปุ๊บมันก็เลยเบียดกันตายแต่ถ้าเกิดสมมติไก่มันอยู่บน hopper เนี่ยเห็นป่ะฮะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะดังนั้นก็ให้มันอยู่บน hopper เหมือนเดิมไปเรื่อยๆเย้ ดูจากซากไก่ที่ตายฮะนี่ฮะ <laughs> ได้ไก่มาพรึบเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเลี้ยงไก่แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมันจะตายเพิ่มเติมดังนั้นฮะเราเอาผลผลิตพวกนี้นะฮะโยนขนไก่ทิ้งแป๊บนึงนะฮะโยนขนไก่ทิ้งอู้น่าสนใจแล้วก็ craft Nether star กันดีกว่าซึ่งเราก็จะกด craft แบบนี้โอเค ซึ่งเราก็ได้ Nether star มาเยอะมากฮะขายเลยฮะเย้แล้วเราก็ได้เงินมาประมาณเท่านี้ถูกต้องป่ะฮะเราเอามาอัดบล็อกทั้งหมดในนี้ฮะฟึบเพื่อจะได้เป็นเหรียญ Netherite ราคาแพงมากฮะอ่ะเราต้องการกี่เหรียญ Netherite ฮะมาดูข้างล่างฮะ คือถ้าเกิดสมมุติเราจะปลดล็อกร้านค้าเพิ่มเติมเนี่ยเราจะต้องมีทั้งหมด5เหรียญ Netherite ถูกต้องมาฮะดังนั้นก็ ตอนนี้เรามีอยู่แล้ว1เหรียญรอไปฮะชีวิตก็ประมาณนี้แหละฮะนี่ฮะขาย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 โอเคฮะแล้วหลังจากนั้นสุดท้ายแล้วเย้ อ่ะใส่เข้าไปใส่เข้าไปมันเปรียบเทียบเท่ากับกี่เหรียญเนี่ยฮะจึ๊บนะฮะมาแอบนับดีกว่าฮะ1เหรียญ Netherite มีค่าเท่ากับอ้าว1เหรียญ Netherite มีค่าเท่ากับ49 diamond coin โอ้โหมูลค่าก้าวกระโดดมากแล้วเราก็ได้มาครบเรียบร้อยฮะ5 Netherite มูลค่ามันดูเหมือนน้อยนะแต่ว่ามูลค่ามันเยอะมากๆครับตบมือครับ คราวนี้ฮะสิ่งเราจะต้องทำก็คือมาซื้อไก่ตัวนี้นะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะปุ๊บ ปลดล็อกร้านค้าบางอย่างเพิ่มเติมฮะบริเวณข้างบนตรงนี้ นี่ฮะตรงกลางตรงนี้ <laughs> มันคืออะไรมาแอบดูแป๊บหนึ่งฮะShadow Steel มันคือเหล็กอะไรอะโอเคฮะดูแล้วมันเป็นเหล็กที่ไม่ธรรมดานะฮะแต่มันให้เราอันนี้อะไรฮะ refine โอ้โหแต่ละอย่าง นั่นแหละฮะ มันก็ไม่ธรรมดาแต่ถ้าเกิดสมมุติเราทำให้มันอัตโนมัติได้นี่คือเราจะมีเงินแบบไม่จำกัดเลย น่าสนใจแต่ไม่เข้าใจอย่างหนึ่งฮะรางวัลที่มันให้เรามาคืออะไรฮะ ไก่ copper coin คือแบบ นะฮะคือเข้าใจไหมเหรียญทองแดงกันเนี่ยมันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรกับเราแล้วอะใช่ป่ะฮะเหรียญ diamond ก็แทบจะไม่มีประโยชน์แล้วฮะสิ่งที่มีประโยชน์ก็คือเหรียญ Netherite <laughs> มูลค่าสูงมากเลยฮะก็เดี๋ยวในอนาคตฮะเราก็จะมาทำฟาร์มปั๊ม Nether Star อัตโนมัตินะฮะตอนนี้เห็นป่ะฮะมันอัดบล็อกไม่ใช่สิเนี่ยไอ้เจ้า hopper เนี่ยฮะมันเก็บ item ไม่ทันแล้วเดี๋ยวอนาคตสงสัยเราจะต้องทำอะไรให้มันดีกว่านี้เดี๋ยวไก่ออกเดี๋ยวไก่ขึ้นมาได้ไงเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวนี้ลงไป และในคลิปนี้ฮะแล้วก็มี Nether Star เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งเป็นไก่ที่ว่ามูลค่าสูงมากๆแต่ยังไงก็ตามฮะมันยังมีของที่แพงกว่านี้อีกนะฮะซึ่งก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันและในขณะเดียวกันฮะเราก็ได้ปลดล็อก chapter ที่3แล้วด้วยเช่นกันฮะซึ่งมันเป็นพลังงานเหนือธรรมชาติเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะนั่นคือเรื่องของอนาคตฮะยังไงก็ตามคลิปนี้ครับแหม น้ำลายไหล ในคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะขอกลับไปคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบซีรีส์โลกนี้มีแต่ไก่อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย